เก็บโสมไทยผัดน้ำมันหอย อืม เนี่ยเอาไปต้มจืดใส่หมูสับอย่างอร่อยเลย โสมไทยของสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้น เก็บซะ อันนี้ฟูหมักของคุณณัฐวุฒินวลจันทร์เดี๋ยวเราจะปล่อยต้นนี้ให้เป็นเมล็ดพันธุ์นะเนี่ย เนี่ย เนี่ยเราจะปล่อยต้นนี้แหละที่จะให้เป็นเมล็ดพันธุ์ต่อไป ฟูหมัก ผักขมเบตง เอาแล้วนะ เราเด็ดไปเยอะแล้วล่ะ เพิ่งนึกออกว่าจะถ่ายคลิป <laughs> เพิ่งจะนึกออก เออเพิ่งจะนึกออกจริงๆ เกือบจะเข้าบ้านแล้วเนี่ย <laughs> เวรกรรม ป้าเอ้ยป้าเอ้ยป้า อืม ไปละฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาในช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน อืมเก็บ คลิปไว้ทีละนิดทีละหน่อยอัดไว้ทีละหน่อยไว้ทีละนิดนะจ๊ะ แค่นี้นะ